สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณในหัวข้อ ถ้าเราให้โอกาสเขานะคะ ถ้าคุณให้โอกาสเขาเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะออมยังไม่รู้ว่าเขาจะสุ่มนะคะเป็นพลังงานของใครขึ้นมาเดี๋ยวเราจะไปรู้พร้อมๆกันนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเอาไปซีเรียสนะคะดูเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้นนะคะจะดีที่สุดนะคะเพราะพลังงานไพ่ก็สลับข้างกันได้ด้วยเนาะ3 เดือน 6 เดือนปีหนึ่งถ้าเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้เห็นหัวข้ออยากจะกดเข้ามาดู ก็แปลว่าพลังงานของเราเชื่อมโยงถึงกันได้ณเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ ชาวธาตุน้ำคนไหนที่เคยโอนเงินมาสนับสนุนช่องนะคะ เบอร์บัญชีจะอยู่ใต้คลิปนี้ ออมต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เงินสนับสนุนช่องออมเอาไปใช้กับลักกี้นะคะ กระต่ายคอเอียงที่ออมรับอุปการะมาร่วม 9 ปีแล้ว ต้องดูแลรักษาน้องทุกเดือนเลยนะคะ เพราะตั้งแต่คอเอียงมาก็ไม่เคยได้ห่างโรงพยาบาลเลยนะคะ ก็จนกระทั่งออมจำเป็นต้องเปิดช่องทางนี้เนื่องจากเริ่มเข้าเนื้อเริ่มเป็นหนี้นั่นแหละพูดตรงๆนะคะ ก็เลยทำให้โอเค เงินสนับสนุนช่องนี้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดกับน้องลักกี้จริงๆนะคะ ถ้าออมดูคำนวณดูแล้วอ่ะน่าจะเหลือเนี่ยออมจะเอาไปทำบุญทำทานนะ ซึ่งค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลักกี้และการทำบุญทำทานออมจะเอาไปโพสต์ไว้ที่ชุมชน สามารถกดเข้าไปดูประวัติน้องตรงนั้นได้เลยนะคะ ก็คือว่าอย่างตอนนี้สิ้นเดือนมกราคม67เนี่ยต้องพาไปตรวจอาการปอดอักเสบกับถุงน้ำดีแตกที่แบบรักษายาวนานมาหลายเดือนมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะลองกดเข้าไปดูแล้วกันนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเหลืออีกล่ะถ้าเกิดว่ามันมีเยอะจริงๆถึงจะตกถึงแม่ออม ตกถึงท้องแม่ออมนะ แต่ส่วนใหญ่แล้วคือลงแค่กับลักกี้ก็แทบไม่เหลือแล้วค่ะนะคะ ก็หลังๆก็เลยไม่ค่อยได้โพสต์ทำบุญเท่าไหร่ เพราะว่าเฉพาะน้องอย่างเดียวอะเริ่มแก่แล้วไง9 ขวบแล้วนึกออกปะมันก็เลยเป็นนั่นเป็นนี่อะไรเงี้ยค่ะนะคะ ค่ารักษาก็Exotic pet เนาะจะรู้ดีคนที่เลี้ยงสัตว์เล็กจะรู้ดีว่าค่ารักษาค่อนข้างแพงกว่าหมาแมวทั่วไปนะคะ ก็ขอบคุณละกันใครที่เคยสนับสนุนช่องมา รวมไปถึงช่องทาง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ดูดวงส่วนตัว add ไลน์สอบถามกันได้รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนี้ ยังไงออมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์หรือคอมเมนต์ใดๆก็ได้ ขอบคุณที่รักกันนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ถ้าคุณให้โอกาสเขา ขอดูหน่อยค่ะว่าคนที่ คุณอยากจะรู้ว่า ถ้าคุณให้โอกาสเขานั้นมันจะจุดๆๆมันจะเกิดอะไรขึ้นเขาคนนั้น เป็นอะไรกับคุณความสัมพันธ์เป็นยังไงหรอนะคะ ถ้าชาวธาตุน้ำให้โอกาสเขา มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีน ชาว พิจิก <laughs> นึกไม่ออก แล้วก็ชาวกุมนะคะ ความสัมพันธ์ดูห่างดูเลิกราหย่าร้างเย็นชาจืดชืดกันไป แต่อาจจะยังจับตามองกันอยู่ยังจับผิด หรือแม้ว่าความสัมพันธ์จะจืดชืดแต่ยังป้วนเปี้ยนวกวกวนวนเวียนเวียนซึ่งกันและกันก็ได้ในบางเคสเนี่ยมันนิ่งสนิทไปแล้วมันจบแล้วมันเดทแล้วแต่ ยังมีเขาเรียกว่ารอให้จักรวาลจัดสรรหรือว่ายังมีการรอให้อะไรอะไรเนี่ยมันคลี่คลายรอพรหมลิขิตหรือโชคชะตานำพาก็ได้ไง เพราะฉะนั้นแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเคยมีเรื่องเสียความรู้สึกกันอันนี้แน่นอน แล้วอาจจะยังมีการเสียดายกันอยู่ก็ได้ในบางเคสนะคะเป็นความเสียดายลึกๆอะไรเงี้ยเพราะอะไรมันผูกพันมันเป็นคนที่สว่างอยู่กลางใจ แล้วมันผูกพันจริงๆมันก็เลยเสียดายไงมันก็เลยยังมีอาการแบบเอ้ยจับตามองดูอยู่นะกับความนิ่งนี้กับความเย็นชานี้กับการเลิกลาหย่าร้างกันนี้อะไรเงี้ยนะคะในบางเคสขีดเส้นไว้ว่าเราจะ เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องเงินเท่านั้นเราจะเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเท่านั้นนะเราจะเกี่ยวข้องกันแบบไม่ล้ำเส้นกันแล้วนิ่งสงวนท่าทีซึ่งกันและกันก็ได้นะคะ เนี่ยความสัมพันธ์มันค่อนข้างนิ่งแล้วอะมันเย็นอะใช้คำนี้มันเย็นชืดเลยอะค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่เย็นชืดเลย นะ แต่อาการที่ออมยังมองเห็นคือการตั้งแง่หรือตั้งรับหรือจับผิดจับตามองดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทรงมันมีความปล่อยวาง ไม่ได้บางอย่าง ไม่ว่าจะฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เอาล่ะออมขอดูหน่อยซิชาวธาตุน้ำตัวคุณน่ะ คาดหวังให้เขาเป็นยังไงนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดคุณจะให้โอกาสเขาอะชาวธาตุน้ำคาดหวังให้เขาเป็นยังไงหรอ ชาวธาตุน้ำคาดหวังให้เขาเป็นยังไง มีไพ่ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู มีไพ่ชาวมีน ออมมีความรู้สึกว่าเป็นไปได้ว่าชาวธาตุน้ำบางคนยังอยากเห็นความพยายามของเขา ก็ได้ แสดงว่าบางคนต้องการเห็นความพยายามของเขาที่จะ มาเข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่ชาวธาตุน้ำบางคนเหมือนกับต้องการ ที่จะ move on มากกว่าแต่แค่ยังผูกพันหรือยังกังวลถึงเขาอะ จะมี2เคสนะเคสแรกชาวธาตุน้ำอาจจะยังคาดหวังกันได้พูดได้คุยกันได้จับยึดกันไว้ไปต่อแต่อาจจะอยากให้เขาเป็นฝ่ายทำให้มันแฮปปี้ให้เขาเป็นฝ่ายพยายาม อาจจะหวังว่าเขาจะรู้ว่าเขาต้องทำยังไง นะคะ ในการที่จะกลับเข้ามาเผลอๆคุณอยากให้เขารู้เองก็ได้ นะแต่ในบางเคสเอาว่าชาวธาตุน้ำน่าจะอยาก move on มากกว่าอะไรเงี้ยแต่แค่ยังกังวลถึงเขาอยู่นะยังผูกพันอยู่นะอะไรเงี้ย ต่อให้ยังอยากคุยกันอยู่บ้างแต่แบบ move on ดีกว่าบางคนเป็นอย่างนี้นะคะไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องทำอะไรแล้วล่ะอะไรเงี้ยแต่อาจจะอยากมาดูเฉยๆอะไรเงี้ยนะ แล้วเขาจะทำได้ตามที่ชาวธาตุน้ำคาดหวังไหม ถ้าคุณให้โอกาสเขาถ้าชาวธาตุน้ำให้โอกาสเขาเขาจะทำได้ตามที่คุณคาดหวังไหมคะ มีไพ่ชาวพิจิกชาวมังกร ชาวธนูอุ้ย ชาวธาตุน้ำบางคนบอก <laughs> ขอโทษนะ ชาวธาตุน้ำบางคนบอกว่าสันดานอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนอะไรได้ ได้ยินคำนี้เลยนะ ชาวธาตุน้ำบางคนสวนกลับเลยทันทีได้ยินคำถามนี้ว่าเขาจะทำ ตามที่ชาวธาตุน้ำคาดหวังได้ไหมชาวธาตุน้ำบางคนสวนกลับเลยว่าสันดานแบบเนี้ยเราจะทำอะไรได้คะบางคนเท่านั้นนะบางคนส่งพลังงานอันแรงกล้าอันอำมหิตมาให้ออม <laughs> ได้รับรู้นะคะเป็นร่างทรงอะ แต่ ในบางเคสเขากลับเป็นฝ่ายว่าอย่ามา toxic กับฉัน อย่ามาจุกจิกจู้จี้กับชีวิตฉันอย่ามา toxic กับฉันอย่ามาหึงหวงอย่า มาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วบางทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกของคุณหรือมันอาจจะเป็นความรู้สึกของเขาก็ได้ที่เขาแบบไม่ต้องการความ toxic อะไรบางอย่าง อย่ามาฆ่าโทษอย่ามาหึงหวงอย่ามา toxic เนี่ย10 ดาบขึ้นด้วยอ่ะ เขาจะทำตามที่ชาวธาตุน้ำคาดหวังได้ไหม ออมมองว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไปมากๆกับการที่คุณต้องการให้เขาเป็นอะไรบางอย่างอย่างที่คุณต้องการต้องค่อยเป็นค่อยไปมากๆเพราะว่าจะเจอแรงต้านนะคะ คุณจะเจอแรงต้าน อาจจะเป็นความเอาแต่ใจเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองแบบเอาแต่ใจหน่อยอะไรเงี้ยนะ แล้วเขา แล้วถ้าชาวธาตุน้ำให้โอกาสเขาว่า เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงหรอ ถ้าชาวธาตุน้ำให้โอกาสเขา เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงหรอคะ มีไพ่ชาวพฤษภนะคะ ว้ายอะไรเนี่ยชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้แล้วใช่ไหม บอกมาซะดีๆชาวธาตุน้ำจ๋า มันเป็นไปไม่ได้แล้วไหมอะมันบล็อกปิดกั้น มันมีแรงต้านอะไรบางอย่างไม่รู้ค่ะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงมันแบบ มันเหมือนกับมันไม่มีทางที่จะเป็นอะไรกันได้หรือไม่มีทางที่จะแบบมาทำอะไรได้แล้วอะหรือถ้าเกิดจะพยายามอ่านนะเช่น เขาอาจจะนะ พยายามเปลี่ยนนิสัยตัวเองแต่มันทำไม่ได้สมมุตินะ เขาอาจจะ รับปากคุณว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงให้ฉันจะเลิกทำนิสัยเดิมๆอย่างเงี้ยสมมติ รับปากมาแล้วทำไม่ได้อย่างเงี้ย เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง เปลี่ยนก็เปลี่ยนได้แป๊บๆอย่างนี้ก็ได้ไง แล้วก็เละเทะเหมือนเดิมอย่างนี้ก็ได้ไง แล้วอีกอย่างเอาว่าเขาไม่ได้อยากจะเปลี่ยนอะไรด้วยอ่ะจากไพ่นะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไงเผลอๆเนี่ย อาจจะมีคำพูดคำจาอาจจะแบบ มีความเอาแต่ใจอะไรกันบางอย่างเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นการที่เขาเนี่ย สมมุติคุณกับเขาไปต่อกันไม่ได้เนื่องจากความเชื่อทางศาสนาก็ได้นะคะ อะไรเขาเรียกเลยนะความถูกต้องศีลธรรมคุณงามความดีความเชื่อทางศาสนาอะไรเงี้ยมันไม่สามารถ ไปได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเผลอๆก็อาจจะมีการพูด ไม่ดีอะไรทัศนคติไม่ลงรอยเอาแต่ใจมันดูไม่ค่อยโอเคนะ แล้วแบบนี้ ทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงถ้าชาวธาตุน้ำให้โอกาสเขาสมมุติว่าคุณให้โอกาสเขาแล้วเขาทำแบบเนี้ยที่ออมอ่านไปเนี่ย <laughs> นะแล้วเขาก็เป็นคนเอาแต่ใจเป็นคนไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเชื่อมั่นในความคิดตัวเองหรือว่าศีลธรรมคุณงามความดีความเชื่อทางศาสนามันไปกันไม่ได้อะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณให้โอกาสเขาอะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงได้อีกบ้างนะคะ ออมมีความรู้สึกว่าพวกคุณอาจจะกอดเก็บกันไว้ในลักษณะของการแค่กักกักกัน เป็นการแค่กักกักกันด้วยเรื่องอะไรได้บ้างเป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องงานเรื่องเงินอะไรบางอย่างก็ได้ แต่เนี่ยไฟกันอะ หงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวง การอยากเอาชนะกันเนี่ยมันทำให้เกิดเป็นความเครียดความกดดัน นะคะ บางทีแบบพูดไม่ทันยั้งคิดการหึงหวงหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบ เสียบรรยากาศได้บ้างเครียดได้บ้าง แต่ มันก็อาจจะยังกักๆกันไว้หวงแหนความสัมพันธ์นี้ไว้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งอย่างที่ออมพูด สรุปถ้าชาวธาตุน้ำให้โอกาสเขาเนี่ย มันจะไปรอดไหม ถ้าชาวธาตุน้ำให้โอกาสเขาอะมันไปรอดไหมมันจะไปรอดไหม มีไพ่ชาวตุล ธนู ก็ไปกันแบบ3วันดี4วันไข้นะ ไปกันแบบมีอีโก้บ้าง3วันดี4วันไข้บ้าง นะ ก็ดูทรงจะไปกันแบบ ได้อีกระยะยาวๆอยู่อะแต่มันจะเป็นลักษณะ3วันดี4วันไข้นะคะ ผีเข้าผีออกบ้างเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบ้างอะไรเงี้ยค่ะความสัมพันธ์ลุ่มๆดอนๆบ้างอะไรเงี้ย แล้วในความรู้สึกล่ะ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำหรอ จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงกับธาตุน้ำคะมีไพ่ชาวเมษนะชาวธนูชาวกุม เมถุน จริงๆแล้วเขารู้สึกยังไง เขาบอกว่ามันจะดีมากๆเลยถ้าความสัมพันธ์เนี้ย สมมุตินะให้อิสระกันนะคะ ไม่บังคับกันเกินไปไม่แสดงอำนาจซึ่งกันและกันมากเกินไปอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นฝ่ายคุณหรือเขาก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเขาจะค่อนข้างพึงพอใจที่เขาได้มีความสุขตามประสาเขามีอิสระเสรีตามประสาเขา นะคะ เขาจะค่อนข้างไม่ไว้ใจคุณก็ได้หรือเขาจะระแวงอะไรคุณบางอย่างอะ เขาเลยค่อนข้างรู้สึกพึงพอใจที่ได้มีความสุขตามประสาของเขาไงเพราะเขาไม่ค่อยไว้ใจคุณหรือระแวงอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ แล้ว lovers ขึ้นใต้สำรับนั่นมันแปลว่าเขารู้สึกกับคุณมันน่าจะเกินเพื่อนแน่ๆล่ะ ความรู้สึกมันเกินเพื่อนมันอาจจะมีความรักมีความพึงพอใจกันอยู่แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขากลัวคุณระแวงคุณอะไรอย่างเงี้ย นะ คืออารมณ์มันเหมือนกับว่าถ้าให้อิสระกันและกันได้จะดีมากๆเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะความสัมพันธ์นี้หรือไม่เขาก็รู้สึกกับคุณในเชิงเหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนที่เขาค่อนข้างพอใจมากๆเลยนะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างสบายใจที่ได้เป็น partner คู่หูหุ้นส่วนกันที่ได้ร่วมงานที่ได้เป็นคนในกลุ่มสังคมตรงนั้นเขาก็สบายใจ happy ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ข้อความเลยดีกว่าไม่มีอะไรเลย อย่างนี้ดีกว่าแล้วชาวธาตุน้ำควรให้โอกาสเขาไหมอะ แล้วชาวธาตุน้ำควรให้โอกาสเขาไหมนะคะ ออมมองว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันเป็น third party เป็นรักสามเศร้าเราสามคนน่ะ อยู่สวยๆเหอะ เช่น ถ้าคุณมีแฟนแล้ว ก็อยู่เป็นแม่ของลูกหรือเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นแฟนที่ดีให้กับคนของคุณดีกว่าจะได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องเขาดึงคุณตกเข้าไปอยู่ในบรรยากาศของรักสามเศร้าเราสามคนเป็น choice เป็นตัวเลือกเนี่ย ให้คุณน่ะอยู่กับเขาแบบเหมือนแค่เพื่อนก็พอ แล้วคุณก็อยู่สวยๆของคุณดีกว่า จะได้ไม่ต้องรำคาญใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองดูแล้วกันว่าคุณอยู่ประเภทไหน <laughs> ของความสัมพันธ์นี้นะ ก็คือแบบถ้าจะให้โอกาสเขา มันต้องเป็นอะไรที่ดีจริงๆอะ ก็คือการกลับมาให้โอกาสกันและกันนั้นคุณได้เป็นแฟนตัวจริงหรือการให้โอกาสกันและกันในการกลับมาครั้งนี้โหยมันมีการ support ช่วยเหลือกันอย่างดีมากๆ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องยอมรับก็คือเขาจะค่อนข้างรักอิสระ หรือว่ามีโลกของความสุขที่เขาจะ เสพสุขตามประสาเขาอะ นะอ่ะพอแล้ว <laughs> อุ้ยแต่รู้หก เฮ้ย เดี๋ยวมาดูข้อความนะคะ เขามีอะไรอยากบอกชาวธาตุน้ำบ้าง ความสัมพันธ์ที่ชาวธาตุน้ำอยากให้โอกาสเขา หรือมาดูอะว่าถ้าให้โอกาสเขานะมันจะเป็นยังไงเนี่ย เขามีอะไรอยากบอกธาตุน้ำบ้างค่ะ เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณ เขาบอกว่าเวลาไม่ถูกจังหวะเลยเนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่ผิดที่ผิดเวลานะคะ เขาหวังว่าเขาจะดูแลชาวธาตุน้ำได้ดีกว่าที่ผ่านมา ชาวธาตุน้ำไม่รู้หรอกว่าการจะปล่อยชาวธาตุน้ำไปอะมันยากแค่ไหน แล้วเขาก็กลัวการติดต่อคุณมาด้วย เห็นไหมออมบอกแล้วว่าเขาดูระแวงหรือไม่ไว้ใจหรือกลัว คุณอะ <laughs> สักอย่างหนึ่งอะ เขาบอกว่าเขาหวังว่าจะได้แชร์ข่าวดีกับคุณเช่นอะไร พวกคุณเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนทำอะไรกันเรื่องงานเรื่องเงินก็ได้ เขาอาจจะมีข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์ให้คุณหรือเปล่าสมมตินะ หรือเป็นข่าวดีอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย นะคะ ข่าวดีคือฉันกล้าติดต่อเธอแล้ว แต่แดฉันมาละจ้าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ เขาบอกว่าเขารักคุณอย่างไร้เงื่อนไขนะคะ เขาบอกว่าเขากำลังจะเป็นใครสักคนที่ดีกว่าเดิมนะคะแต่ว่าเขารู้ว่าก่อนหน้านี้เขา treat คุณไม่ดีดูแลคุณไม่ดีแล้วอาจจะเป็นใครบางคนที่ไม่น่ารัก เขากำลังจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิม เขาบอกแบบนั้นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขารู้ดีว่าเมื่อก่อนนะเขาเคยล้ำเส้นคุณด้วย แล้วเขาก็สัมผัสได้ว่าชาวท่าน้ำจะต้องทิ้งเขาไปแน่ๆเลยเนี่ย เธอจะทิ้งฉันจริงๆหรอ <laughs> I love you เขารักคุณค่ะอ่ะ แล้วเขาก็ให้ชาวธาตุน้ำเนี่ยเข้าใกล้เขาได้มากกว่าคนอื่นๆด้วยนะอ่ะเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าเขากลัวอะไรคุณเนี่ยมันขึ้นมา2รอบแล้ว เขากลัวอะไรชาวธาตุน้ำคะ เขากลัวที่จะติดต่อคุณมาเขากลัวอะไรในตัวชาวธาตุน้ำเหรอ กลัวอะไร มีไพ่ชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะคะชาวพิจิก กลัวอะไร อย่างแรกกลัวว่าคุณจะรู้ว่าเขายังสนใจคุณอยู่ก็ได้เช่นเขาอยากจะแอค ถ้ามีมาดมีฟอร์ม keep cool ถ้าเกิดว่าเขาติดต่อชาวธาตุน้ำมาอ้าวเดี๋ยวชาวธาตุน้ำก็รู้หมดสิว่า เขายังสนใจคุณอะไรอย่างเงี้ย กลัวว่าความจริงจะเปิดเผยว่าฉันยังสนใจเธออยู่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยากจะแบบ เตะท่าหน่อยแกล้งทำเป็นไม่สนใจก็ได้นะคะ หรือเขากลัว คำพูดอะไรบางอย่าง เขาไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะได้ยินอะไรจากปากชาวธาตุน้ำเช่นบางครั้งชาวธาตุน้ำเนี่ยมีความสับสนวุ่นวายใจในตัวเองหรือคำพูดคำจาดูสับสนหรือว่าเป็นคนผีเข้าผีออกหรือคาดเดาอารมณ์ได้ยากก็ได้ไม่รู้จังหวะเมนจะมาตอนไหนไม่รู้ว่าฮอร์โมนมันจะเปลี่ยนแปลงเวลาใด ก็เลยกลัวคำพูดบางอย่างที่จะออกจากปากคุณ นะในบางเคสจะกลัวอารมณ์อะกลัวอารมณ์ของคุณกลัว คำพูดที่จะออกกลัวจะรู้อะไรบางอย่าง <laughs> อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือบางคนกลัวความลับถูกเปิดเผยก็ได้นะ บางคนนะ กลัวที่จะต้องมารู้ความลับชาวธาตุน้ำก็ได้หรือกลัวว่าความลับจะถูกเปิดเผยก็ได้อ่ะประมาณนี้พอแล้ว นะคะอ่ะก็ฝาก subscribe กันเยอะๆเลยนะดันให้ถึง100,000 sub นะคะถึง100,000 sub เดี๋ยวมีของมาแจกแล้วก็ฝากสนับสนุนช่องด้วยเบอร์บัญชีใต้คลิปนะคะเอาเก็บไว้ให้น้องลักกี้นะคะอ้อนๆ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ